ประเทศไทยกำลังจะได้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วในวันพรุ่งนี้ เอฟเฟกต์จากกติกาใหม่ยังมีอีกเพียบ แต่เลือกตั้งยังอีกไกล ไวสุดก็คงสิงหาคมปีหน้าเนิ่น ไว้ค่อยมาทยอยสาธยายกันเป็นระยะระยะละกัน รอความชัดเจนจากบรรดากูรูกูรู้ให้ครบถ้วนรอบด้านก่อนแต่ไม่ทันไร นักเลือกตั้งก็เริ่มตีปีกกันพรึบพรับ ไม่ใช่ปีกของฝ่ายการเมือง แต่ด้านเป็นปีกของบรรดาสมาชิกเรือแปะ ที่หลายคนเตรียมแต่งเนื้อแต่งตัวกันแล้ว โดยเฉพาะสมาชิกสนช แล้วก็สมาชิกสปท ที่ขอเมคชัวร์ลาออกล่วงหน้ากันหลายราย ให้ตรงสเปคตามรัฐธรรมนูญใหม่ ที่เปิดช่องให้เหล่าแม่น้ำห้าสายที่อยากจะลงสมัครสสต้องลาออกจากตำแหน่ง หลังจากรัฐธรรมนูญใหม่บังคับใช้ภายใน เก้าสิบ วันงานนี้เลยจ่อจะไขก๊อกกันเป็นขโยง ข่าวว่าราว ยี่สิบ นอ แต่เชื่อเถอะมีมากกว่านี้เพียบ โดยเฉพาะบิ๊กทหารที่ไม่นานจะได้เห็นว่าคุณทหารจะส่งคีย์แมนคนไหนลงสนามกันบ้าง ใหม่มาเก่าก็ต้องไป รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี ห้าเจ็ด ก็ต้องสิ้นสภาพทันที แต่อะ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 พวกฮาวเปงเนี่ยอย่าได้พึ่งได้ใจ คิดว่าตะบองยักษ์มาตรา สี่สิบสี่ ของนายกตู่จะหมดลงไปด้วย ประธานโทษนะคะ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจัดแจ่มให้แล้ว ในมาตรา สองร้อยหกสิบห้า ที่บอกประมาณว่าให้คสช.อยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าครม.ที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรก ตามรัฐธรรมนูญนี้จะเข้ารับหน้าที่และให้ถือว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญชั่วคราวในส่วนที่เกี่ยวกับอำนาจของหัวหน้าคสช.และคสช.ยังคงมีผลใช้บังคับต่อไป รู้แบบนี้แล้ว ใครคิดว่าจะเปรี้ยวได้สักทีเนี่ย ก็คงต้องคิดใหม่ ตะบองยักษ์เขายังอยู่เหมือนเดิม จนกว่าพี่ทหารจะลงจากหลังเสือนะจ๊ะ ก็ว่าจะไม่บ่นนะนะ แต่ก็อดไม่ได้ เมื่อเห็นอาการของป่าป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม ที่น่าชื่นตาบานกับมติครม.ที่ไฟเขียวโครงการจัดซื้อรถถัง วี ที สี่ วงเงิน สองพัน ล้านบาทจากจีน ด้วยเหตุผลความจำเป็นต้องเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพ จนต้องเบะปากมองบน เหมือนวัยรุ่นในอารมณ์ระคนว่าพนะท่านจะไปรบกับใครเหรอคะที่อดไม่ได้ก็จังหวะเดียวกัน นายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร รัฐมนตรีสาธารณสุขออกมายอมรับว่าโรงพยาบาลรัฐกว่า หนึ่งพัน แห่ง ประสบปัญหาวิกฤตทางการเงิน พูดง่ายๆก็คือถังแตกตามข้อมูลของเพจ Facebook สมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไป ที่บอกว่าขณะนี้โรงพยาบาล สิบแปด แห่งกำลังวิกฤตบัญชีติดลบขาดสภาพคล่อง ใหญ่โตขนาดโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ายังขาดทุนเกือบ สี่ร้อย ล้านบาท แน่นอนว่าย่อมกระทบกับความมั่นคงทางบริหารสุขภาพของประชาชนแต่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมกลับเห็นว่าทั้งรถถังทั้งเรือดำน้ำเนี่ยมันสำคัญกว่า มันยิ่งละเหี่ยใจเข้าไปอีก เมื่อพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ รองเลขาธิการแพทยสภาโพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือว่า พี่ตูนช่วยด้วย เปิดรายชื่อ สิบแปด โรงพยาบาลสอทอโคม่าพิษติดลบต่อเนื่อง เหมือนการส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ไปถึงตูนบอดี้สแลม หรืออธิวราคงมาลัยนักร้องดังว่าให้ออกมาวิ่งหาทุนให้กับโรงพยาบาลรัฐกระมัง หลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่ตูนเขาจัดโปรเจกต์ไปสองหนช่วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบางสะพาน แล้วก็ระดมทุนสร้างตึกให้กับโรงพยาบาลศิริราช จนมีคำถามว่าแล้วรัฐบาลเนี่ยทำอะไรอยู่น่าแปลกใจที่หมออิทธิพรมียศนำหน้าเป็นถึงหมอทหารแท้ๆยังไม่คาดหวังกับรัฐบาลทหาร ก็คงจะคิดว่าหันไปพึ่งซูเปอร์สตาร์ได้ผลเร็วกว่า หรือจะรู้ดีว่าโวยวายไปก็เท่านั้นผู้มีอำนาจเขาสนใจแต่จะซื้ออาวุธเสริมความมั่นคงให้กองทัพมากกว่าชีวิตประชาชนตาดำๆก็ไม่รู้สินะ ถือว่าตบหน้ารัฐบาลและตบหน้าคนที่มันเคยประกาศว่าจะขอตัวแกงลมเจ้าจากลาวเข้าอย่างจัง เมื่อลีน่าจังจันจา เน็ตไอดอลคนดัง บุกไปหน้าสถานทูตลาว ยื่นหนังสือเรียกร้องให้ประเทศเพื่อนบ้าน ส่งตัวโกตีหรือวุฒิพงษ์กฎชธรรมคุณแกนนำแดงฮาร์ดคอร์พร้อมเครือข่าย ให้กลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยแม้จะไม่มีเจ้าหน้าที่สถานทูตลาวออกมารับหนังสือ แต่มันก็ประจานความไม่เอาไหนของบางคน ที่เคยคุยเขื่องว่าจะรีบขอตัวเหล่าพวกคิดร้ายกับสถาบันพระมหากษัตริย์กลับมาโดยเร็ว จนแล้วจนรอดก็อีกแค่ลมปากพอพ่นออกมาแล้วก็หายไป ถึงลีน่าจังจะดูล้นๆเกินๆแต่ก็เป็นวิถีคนจริง ที่น่าจะตบรางวัลให้เป็นรัฐมนตรีความมั่นคงจะให้รู้แล้วรู้รอดไป